สวัสดีครับ อยู่กับผมเดอะแม็คปูนด่วนครับ <coughs> วันนี้มาดู QC ครับ <coughs> กำลังเขียนก้อนปูนครับ นี่คือบ่อบ่มนะครับ แต่ที่เขียนนี่คือเขียนอะไรครับ อย่าบอกนะว่าเขียนหนังสือ
ถ้าไม่เขียนจะรู้ว่าวันไหนวันที่เท่าไหร่ทำวันที่
อ๋อ เขียนวันที่ที่ทำ
หน้างานของหน้างาน
เขียนหน้างาน เขียนวันที่ที่ทำ ก็จะบ่ม28วันหรือ7วัน ใช่ป่ะ โอ้ สุดยอดเลยเริ่มเก่งแล้วเนี่ยทำเอกสารไปแล้วเนี่ย นี่ครับ เอกสาร QC ครับ ตอนนี้ก็จะเอาลงบ่มครับ อันนี้คือ28วันนะครับ เจ็บขึ้นครับ ชุดนี้ครับ นี่คือเตรียมทำครั้งต่อไป โอเคครับ สวัสดีครับ